สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชม นะครับแฟนรายการคนอวดดีนะครับของ อ่า ที่ติดตามคุณโต๊ะซุปตานะครับวันนี้คุณโต๊ะซุปตาจะจะไปไหนครับเนี่ย
อ๋อผมจะไปบวชครับ
<laughs> ไปบวชทำไมครับ
มันร้อนเหลือเกิน
ร้อนแล้วรู้สึกไงช่วงนี้อากาศร้อนนะฝนก็มาด้วยนะ
ร้อนแล้วมันเซ็ง
เซ็งแล้วหน้าตามจะเป็นยังไงฮะมันจะ
เซ็งมันก็หน้ามัน เซ็งอะ
หน้ามันเซ็งแล้วถ้าพอมีฝนมาหน่อยอย่างวันนี้ฝนตกอะ
โอ้กระชุ่มกระชวยเลยฮะ
มันก็มันเลยฮะเล่นน้ำ
มันก็มันแบบแหม มัน
เอางี้ครับเดี๋ยวผมมีเกมให้คุณโต๊ดใบหน้านะฮะ
นะฮะ
นะครับทายคำให้ผมจะร้องเพลงเซ็งมันเซ็ง
ได้ครับผม
คุณกล้ารับคำท้าไหมฮะ
ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าทำได้นะครับเรามีรางวัลให้
ได้ครับ
อ่ะ one two three เซ็งเซ็งเซ็งพวกเราเซ็งเซ็งเซ็งมันมันมันพวกเรามันมันมันเซ็งที่สุดแล้วมันมันที่สุดแล้วเซ็งเซ็งที่สุดแล้วมันที่สุดแล้วเซ็งมันเซ็งโอ้โห
เป็นไงครับ
พอได้พอได้เซ็งเซ็งเซ็งพวกเราเซ็งเซ็งเซ็งมันมันมันพวกเรามันมันมันเซ็งที่สุดแล้วมันมันที่สุดแล้วเซ็งเซ็งที่สุดแล้วมันที่สุดแล้วเซ็งมันเซ็งโอ้โห
ครับผม ผม
ได้ครับได้เอาเรามีของรางวัลครับนี่
ขอบขอบคุณครับ
มาวีนะครับเย็นๆนะครับ มอบให้คุณโต๊ะซุปตาแต่มีข้อแม้
ได้ครับ ขอบคุณครับ ข้อแม้อะไรครับ
คุณต้องดื่ม ที่นี่เท่านั้น
อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวจะดื่มให้ดู
อ๋อ โชว์พุงด้วยนะ มีเลอด้วยนะ